วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ พาสามแสบลงมาข้างล่าง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเที่ยวหาพี่สุชดาอีกแล้ว มาแล้วพะโกสผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าผ่าตัดที่นี่ก็ <laughs> เกือบแสนนะคะ ผ่าตัดโชคดีที่คุณพ่อเขาซื้อประกันเอาไว้ให้ นี่เลย ฝนตกค่ะ เม็ดเริ่มเลย มีบอกเอาไว้แล้ววันนี้ฝนจะตก ดูสิ ใช่ไหมคะ ดูสิ ดีนะมอมมี่พาหนูอะ ฮะ เอาไปเข้าห้องน้ำไปตามหาพี่พักโก้กันแล้ว มาดูสิ พี่พักโก้อยู่ที่ไหนเอ่ย พี่พักโก้อยู่ที่ไหนเอ่ย อ่ะ ไหน <laughs> ทำไมไม่นอน นอนกันสิคะ ไปที่นอนก็ซื้อใหม่ให้ตรงนั้นเลยค่ะ ไป มานอนกันสิ นอนกันสิ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะช่วงนี้ แต่ว่าเดี๋ยว กลัวเพื่อนๆที่คิดว่าหายไปอีกแล้วอะไรเงี้ย จริงๆแล้วคุณแม่หายไประหว่างบ้านกับนิวยอร์กนะคะ ไปดูน้อง แต่ว่า ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะยุ่งที่แบบ มีสีสันมีอีกมิติหนึ่งนะคะ หลังๆเนี่ย นั่ง sit down คุยกันแบบนี้ <laughs> บ่อยๆนะคะ คือคุณแม่ มีเรื่องราวมากมายเลยที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ หลายๆเรื่องเลยหรือว่าถ้ามีเรื่องไหนที่เพื่อนๆสนใจ อยากรู้คิดว่ามัน ถือว่าเราแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ ก็ทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะทำหัวข้ออันนั้นให้ดีที่สุดเลยแล้วกันนะคะสำหรับตัวคุณแม่เองสำหรับคนที่ ไปอยู่มาหลายประเทศนะคะ เดินทางมาหลายประเทศ ก็ จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า <laughs> ต้องเดินทางไปนิวยอร์กอีกแล้วไปหาน้องนะคะ ต้องเอาช่วงนี้น้อง ยุ่งมาก เพราะว่า เรียนไปด้วยนะคะทำงานไปด้วย เป็นสไตล์ของเด็กที่นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กที่นี่เขาไม่ค่อยได้จะเรียนหนังสือกันแล้วเหมือนที่เพื่อนๆทราบว่า หรือบางคน ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ คือที่อเมริกาเนี่ย ถ้าครอบครัวมีฐานะหน่อย ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะมี คนต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนมาอยู่ที่อเมริกาเยอะมากแล้วด้วยก็คือเดี๋ยวนี้มีต่างชาติเข้ามาเยอะนะคะ โดยเฉพาะต่างชาติทางบ้านเรานะคะ โดยทางเมืองจีน สิงคโปร์ฮ่องกงคือคนที่มีฐานะหน่อย ซึ่ง มันก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นเอเชียเข้ามาละ เราก็จะเลี้ยงลูกกันแบบสไตล์บ้านเราอะนะคะ คือถ้าเป็นอเมริกันจริงๆเนี่ย คือหนึ่งถ้าคุณไม่มีฐานะจริงๆอะคุณพ่อคุณแม่อยู่ไม่มีทางส่งเสียแน่นอน คือถ้า 18 เสร็จปุ๊บอะถ้า you ไม่ไปเรียนต่อ you ก็ต้องย้ายออกไป อยู่นอกบ้าน ต้องแบบว่า learn how to look after yourself คือต้องดูแลตัวเองละ แต่ถ้า you เรียนหนังสือบางทีพ่อแม่อาจจะช่วยบ้างนะคะ เรื่องการเงินอย่างเงี้ย ถ้า you เรียนที่ in state ก็คืออยู่เรียนหนังสืออยู่ที่เราอยู่ ค่าเทอมมันก็อาจจะถูกหน่อย บางทีพ่อแม่ก็ช่วยได้นะคะ แต่ถ้า you ไปเรียนอีกต่างรัฐ อันเนี้ยเราก็ต้องจ่ายเงินต่างรัฐค่ะเหมือนเป็นเด็กอินเตอร์อะจ่ายเพิ่มขึ้น แต่ทั้งหมดเนี่ยคือ เด็กที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมี student loan คือยืมเงินนะคะ บางคนเนี่ยอยู่มาแบบทำงานมา10 10 ปียังจ่ายไม่หมดเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นของน้องเองเนี่ยน้องเก็บเงินค่ะ 3 ปีทำงาน คือเราวางแผนกันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว น้องก็ใช้เวลาทั้งหมด 3 ปีนะคะ เพื่อที่จะเก็บเงินแล้วก็ ไปอยู่ได้แค่นิวยอร์กได้แค่1ปีเองนะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเฉพาะค่าเทอมเพราะว่าค่าเทอมก็สูงมากสำหรับโรงเรียนนี้ แล้วน้องก็เรียนให้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็และที่สำคัญคือน้องคงติดนิสัยจากการที่ทำงานแล้วพอคุณพ่อจากไปอย่างเงี้ยเหมือนเราต้องพึ่งพาตัวเองมากขึ้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ น้องก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย ซึ่ง เหนื่อยค่ะสำหรับน้องคือเรียนตั้งแต่เช้า8โมงเช้าจนถึง3โมงครึ่งแล้วภายใน 30 นาทีเนี่ยงานเริ่ม4โมงก็ต้องรีบวิ่งไปทำงานจนถึง4ทุ่มนะคะ อาจจะหยุดบางวันบางอาทิตย์อาจจะหยุดวันเสาร์แต่บางอาทิตย์อาจจะไม่หยุด เพราะฉะนั้นน้องจะมีเวลาแค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์เพื่อจะทำการบ้านสำหรับ1อาทิตย์นั้นเลยเพราะว่าเรียนเนี่ยคือเรียนเต็มเลยค่ะ ให้คุ้มค่าเทอมเลยกับค่าอยู่อะ <laughs> ส่วนคุณแม่เหรอคะ ตอนนี้คงนั่งรถไฟคล่องแล้วอะ <laughs> แบบว่านิวยอร์กก็แค่หลังบ้านนะคะ นี่คือการเรียนของเด็กที่นี่ แล้วเหมือนที่เพื่อนๆทราบว่าน้องสองคนไม่ได้รับการศึกษาตาม ระบบระเบียบเขาที่มีกฎเกณฑ์นะคะ คือน้องแบบว่าเป็น homeschool ที่ไม่ได้มีหลักสูตรด้วย คือคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ย เป็นนักธุรกิจคือเราต้องเดินทางบ่อยแล้วเราต้องทำงานนี่คือ เราไม่สามารถที่จะเอาลูกเราไปส่งตอนไปเรียนหนังสือตอนเช้าได้นะคะ แล้วก็ไปรับตามปกติแล้วสอนการบ้าน ชีวิตของเราสี่คนพ่อแม่ลูกเมื่อก่อนคือเราจะต้องเดินทาง การเดินทางคือนั่นคือการทำงาน ถ้าไม่เดินทางก็คืออดไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นน้องๆจะโตมาในสภาพที่ ต้องช่วยเหลือตัวเองและเรียนรู้จากสิ่งรอบข้างและคนรอบข้างอะค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณแม่และครอบครัวที่เหลือกันอยู่3คนเราที่เราได้เรียนรู้คือการปรับตัวค่ะให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเรา อันนี้ก็ถือว่าคุณแม่ พยายามที่จะคิดในแง่บวก และคิดว่ามันเป็นในด้านดีมากๆอะค่ะ ตรงจุดนี้น้องก็นะคะ ก็นี่เลยค่ะ น้อง homeschool ค่ะ แล้วเวลาเรียนก็คือไม่ได้เรียนตามหลักสูตร ไม่มีกฎเกณฑ์ ก็คือเราเดินทางไปแต่ละวันสิ่งที่เราเจอผู้คนภาษา วัฒนธรรมอาหารทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละวันนะคะ นั่นก็คือการเรียนรู้นั่นคือห้องเรียนของน้องๆอะค่ะ สุดท้ายและไม่ท้ายสุดคุณแม่ก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์การศึกษาของน้องๆนะคะ แล้วก็การศึกษาของที่นี่นะคะ แต่มันมีอะไรอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้คุณแม่พูดถึงเรื่องหัวข้ออะไรก็ทักมาได้นะคะ แล้วก็หลังๆนี้เดี๋ยวเราคงต้องเจอกันบ่อยแบบ sit down แล้วก็ talk กันอย่างนี้ เพราะว่าช่วงนี้คุณแม่รู้สึกว่าไม่รู้เป็นอะไร มันทำไมยุ่งจังเลย <laughs> แต่ยุ่งแบบนี้ดีแล้วค่ะ <laughs> ทำให้ชีวิตรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และเดี๋ยวก็ต้องเดินทางไปดูแลน้องไปหาน้องที่นิวยอร์กอีก เพราะฉะนั้นเรื่องขึ้นรถไฟนี่โอ้โหคุณแม่คล่อง นิวยอร์กก็แค่หลังบ้านไปแล้วนะคะ ตอนนี้เอาของไปให้น้อง นี่แหละค่ะสรุปแล้วคือ ถึงแม้คุณสามีจะจากไปนะคะ แต่ความรักก็ยังอยู่ ความรักก็ยังมีอยู่รอบตัว ก็รักตัวเอง ต้องเริ่มที่รักตัวเอง คุณแม่ต้องรักตัวเองก่อน เพราะว่าหลังจากนี้คือต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้มีลมหายใจมีพละพลังดูแลน้องๆ ลูกๆ แล้วก็ลูกน้องอีกค่ะ อีกหลายๆสิ่งหลายชีวิตทำชีวิตตัวเองให้จะเป็นคนที่ not to be the same but be better คือจะไม่ให้เหมือนเดิมแต่ให้ดีกว่าเดิมนะคะพยายามค่ะ แล้วก็ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าลมหายใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามากๆ ถ้าไอ้ตรงนี้แหละจะอยู่กับเป็นเพื่อนคุณแม่ไปจนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด อย่าทำให้เพื่อนโกรธด้วย แล้วก็เป็น best friend เลย หมดวันไหนก็ไปวันนั้น เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูแลลมหายใจของเราด้วยค่ะ แล้วคุณแม่จะหมั่นมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับชีวิตใหม่เลยค่ะที่ต่างแดนที่เมืองนอกจากบ้านนอกมาเมืองนอกเมืองนอกก็ยังบ้านนอกอยู่ ซึ่งชีวิตมันพลิกผันมากอย่างนี้เลยอยากแบบไม่ได้ตั้งใจอะแต่มันก็มาแล้ว <laughs> แล้วมันก็อยู่แล้ว ก็จะเป็น new chapter of my life เป็นเรื่องราวใหม่ในชีวิต ที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่แบบว่า new subscriber เพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วมาติดตามทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความรักความเมตตาความห่วงใยทุกกำลังใจที่ส่งมาให้คุณแม่ได้รับแล้วแล้วดีต่อใจมากๆเลยค่ะ คุณแม่ก็ขอเป็นตัวแทนของน้องๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ผู้เข้ามาติดตามใหม่และกำลังใจที่คอยให้กันมาตลอดเลย และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็นี่แหละค่ะอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าตอนนี้ไลฟ์สไตล์ของพวกเราเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะ